เอาละครับออกสตาร์ทไปแล้วครับในตอนนี้ยังคู่คี่สูสีกันอยู่นะครับ แต่ญี่ปุ่นเขาวิ่งไม้แรกค่อนข้างดีทีเดียวนะครับเอาละครับไม้ที่2ในตอนนี้ส่งไปแล้วครับ ก็ยังถือว่าใกล้เคียงกันมากทีเดียวครับโดยที่เรายังไล่มาอยู่ครับ เอาละครับไม้ที่3ครับ ไทยส่งไปแล้วตามหลังเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่าเราอยู่ลู่ในครับยังมีโอกาสที่จะแซงขึ้นมาได้ครับในตอนนี้ขึ้นอยู่ไม้สุดท้ายครับสูสีคู่คี่กันมากทีเดียวครับจีนไทยแล้วก็ได้ยังโอ้โหจะไล่ทันหรือเปล่าครับไม้สุดท้ายของเขานี่น่ากลัวครับแล้วก็น้องสาราชมาแล้วครับในตอนนี้มาแล้วครับน้องนุสาราชน้องนุสาราชแล้วก็เราทำได้สำเร็จครับเหรียญที่10ครับ
ครับโอ้โหน้องนุชแสนราชครับต้องชมเลยครับไม้สุดท้ายน้องนุชมาไล่ครับโอ้โหได้เหรียญทองครับนี่ครับ คัดเลือกของเรามาดีที่สุดนะครับและรอบชิงก็ทำได้เหมือนคัดเลือกครับดูครับ